Hi everybody สวัสดีค่ะ เด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูมะปรางในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องอะไรไปดูตัวหนังสือสีแดงตรงนี้เลยค่ะ ออกเสียงตามนะคะ เด็กๆ ออกเสียงตามนะคะ ดูและออกเสียงตามคุณครูด้วยค่ะ อ่ะ ออกเสียงตามเลย colors colors and and things things โอเค colors and things ก็คือสีและสิ่งของนั่นเอง เราไปดูว่าจะมีสีอะไรกันบ้าง และสิ่งของอะไรบ้างที่คุณครูจะเอามาให้เด็กๆดูวันนี้นะคะอ่าเห็นหน้าตาแบบนี้แล้วนะคะ แสดงว่าหน้าแบบนี้หนูเคยเรียนมาแล้วค่ะคุณครู หน้านี้ทบทวนนะคะ ทบทวนบทเรียนที่เด็กๆเรียนมาแล้วคำศัพท์นะคะ สิ่งของที่อยู่ในชั้นเรียน My School Things นะคะอ่ะออกเสียงตามคุณครูคำแรกเลยค่ะ pen pen คำที่สองค่ะ book book อ่ะ book หนังสือนะคะ ต่อไปคำที่สามค่ะ ตรงนี้เลย notebook notebook แปลว่าสมุดค่ะ ต่อไปค่ะ pencil pencil ดินสอค่ะ chair chair เก้าอี้ค่ะ เด็กๆออกเสียงตามด้วยนะคะ ruler ruler ไม้บรรทัดค่ะ desk desk โต๊ะค่ะ อ่ะ โอเค คำศัพท์เหล่านี้เด็กๆ ได้เรียนมาแล้วนะคะ ในคลิปที่แล้วเนาะ เด็กๆ สามารถเปิดทบทวนได้ตลอดเวลาเลยนะคะ วันนี้อ่ะสิ่งของและอีกอย่างหนึ่งที่ครูพูดในเบื้องต้นก็คือ colors แล้วก็สีนะคะ เด็กๆ ไปดูเลย วันนี้คุณครูมีแค่สีสีที่ให้เด็กๆเรียนในวันนี้นะคะ มีสีอะไรบ้างไปดูกันเลย อันแรกค่ะ blue blue สีน้ำเงินค่ะ yellow yellow สีเหลืองค่ะ red red สีแดง และสีสุดท้ายคือ green green สีเขียวค่ะ สีสีนี้เด็กๆอาจจะรู้แล้วทุกคนพูดได้นะคะ รู้และอ่านออกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้น้องๆห้องป .หนึ่ง ก็ยังคงต้องเรียนเรื่องนี้อยู่นะคะ สามารถเป็นเรื่องที่ทบทวนเนาะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ภาระงานของเด็กๆมีอยู่ใน workbook หรือว่าหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ สิบแปด จ้า ให้นักเรียนระบายสีตามโจทย์ที่เขากำหนดให้ โจทย์ที่กำหนดให้หมายถึง เด็กๆเห็นไหมคะ ตรงนี้เขาเขียนคำว่า blue blue แสดงว่าให้เด็กๆระบายสีน้ำเงิน โต๊ะ อ่า โต๊ะเขาเขียนมาไว้ว่า yellow ให้ระบายสีเหลืองนั่นเองนะคะ อย่าลืมทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งงานในอัลบั้มเน้นย้ำนะคะ ส่งงานในอัลบั้มวิชาภาษาอังกฤษด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ